เฮ้ยเร็วๆไอ้เยี่ยงเร็ว
เอาเร็วนกเอี้ยงเอาเร็วดิ
ถ่ายดิถ่ายกับพี่จ๋าเวลาบอกเชิญ เฮ้ย ไปถ่ายรูปหน่อย พี่จ๋าน้องบอกถ่ายรูปหน่อย ใส่ให้ไหม เชิญเชิญไม่ต้องเขิน มาสี่คนเลยเฮ้ย พวกนี้ต่ำกว่า22ทุกคน เยาวชน อนาคตของชาติ อนาคตของทีมครับ
กลางป้ายหน่อยครับกลางป้ายหน่อยครับ
ไอ้เหี้ยไม่มีใครสนใจมันเลย นึกว่าช่างไฟ
ขยับไปกลางป้ายหน่อยครับ
พี่ตายครับ ได้ไหมเฮีย
ได้
ขอกล้องนี้ด้วยครับ 2 3 ไปครับ
หล่อได้ไงแต่ละคน
ก็วันนี้นะคะก็ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณนะคะ ช้างนะคะที่เป็นสปอนเซอร์ให้เรามาโดยตลอดนะคะ เป็นสปอนเซอร์หลักให้เรามาโดยตลอดนะคะคอยจัดคอนเสิร์ตดีๆนะคะ มาให้พวกเราแฟนบอล BURIRAM UNITED ได้ชมนะคะตลอดนะคะ แล้วก็ นอกจากแมตช์นี้แล้วก็ยังจะมีแมตช์อื่นๆอีกนะคะ แล้วก็ยังมีปีใหม่เขาดาวในปีนี้นะคะ ช้างก็จะจัดคอนเสิร์ตโปเตโต้นะคะ ดาเอโลฟินนะคะ เฟพงศิษฐ์ แล้วก็อะไรอีกหลายวงป้าจำไม่ได้นะคะ ก็ เอาเป็นว่าช้างใจดีกันแล้วกันตะโกนพร้อมกัน1 2 3ว่าช้าง1 2 3ช้าง1 2 3ช้าง1 2 3ช้างช้างใจดีไหมคะ เพราะฉะนั้นคิดจะดื่มอะไรจะกินอะไรสนับสนุน
โอ้โห
สนับสนุน ดังๆสนับสนุน สนับสนุนผลิตภัณฑ์ช้างนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะคะที่เข้ามาเชียร์เข้ามาชมในสนามนะคะแม้ว่าวันนี้เราจะเป็นการแพ้เมืองทองครั้งแรกนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนเสียใจนะคะ ก็ให้เสียใจแค่คืนนี้พรุ่งนี้ก็ลุกขึ้นมาสู้กันใหม่นะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนนะคะ จะให้ไอซ์เป็นตัวแทนของนักฟุตบอลนะคะ พูดขอบคุณแฟนบอลด้วย
ก็สำหรับผมเป็นตัวแทนสำหรับพี่ๆแล้วก็ทีม BURIRAM UNITED นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆบอลทุกท่านที่ยังยืนข้างเราไม่ว่าเราจะแพ้หรือว่าชนะ หรือว่าจะเสมอ เราก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันสำหรับ BURIRAM UNITED ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
เยี่ยมมากฮะปรบมือดังๆให้กับทั้งซ้อต่ายแล้วก็
โอ้โห
ครับผม
คุณไอซ์ด้วยนะฮะครับสุดยอดนะ
และตอนนี้ เรามีเซอร์ไพรส์ด้วย
มีเซอร์ไพรส์อีก
เรามีลูกบอลมาแจกค่ะจะรบกวนซ้อต่ายแล้วก็พี่ๆนักบอลทุกท่านนะคะช่วยเซ็นค่ะพี่เรียกเรามาเลยค่ะสองลูก
ครับผม นี่ ลูกบอลมาแล้วเซ็นไว้แล้วเซ็นไว้แล้วใช่ไหมเซ็นไว้แล้วใช่ไหม
เชิญเลยครับ
ถ้าลูกบอลให้ซ้อต่ายด้วย
เซ็นไว้แล้วเดี๋ยวให้ลูกบอลเตะออกไป
นะฮะ
โอเค
นะฮะ
แล้วให้ซ้อต่ายเตะนะคะหนึ่งลูกแล้วก็
ซ้อตายเตะเลยเหรอฮะให้ซ้อตายเตะเลย
ฮะ เดี๋ยว
ให้ซ้อตายเตะเลยเหรอครับ
ให้ซ้อมเตะเหรอฮะ
ให้ซ้อเตะเลยเหรอ
เป็นแม่ก็จะรักเยอะ
จริงเหรอ
ซ้อบอก
ซ้อบอกเอาซ้อบอกเอา
อ๋อไม่บอล
งั้นผมว่าให้ซ้อมสลับกางเกงกับพี่จ๋าเลยครับ
โอเคถ้าพร้อมแล้วเสียงดังขนาดไหนเตะไป
เอาละครับ
ไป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 
เสียงดังมาแล้วเสียงดังมาแล้ว
แย่งกันใหญ่นะฮะ
โอ้โห เอาละฮะ
แค่นี้ยังไม่พออีกแค่นี้ยังไม่พออีกยังมีรางวัลอีกใช่ไหม
จริงๆมีรางวัลอีก
ยังมีรางวัลอีก
ครับผมมี
ยังมีรางวัลอีก
อีกไหม
มี
ของรางวัลอื่นๆเป็นกิจกรรมถัดไปแต่ ตอนนี้ก็ขอบคุณซ้อต่าย
ขอบคุณมากซ้อต่ายครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ซ้อต่ายมีอะไรจะขอบคุณแฟนๆอีกสักรอบไหมครับผม
เชยมากนะถ้ามาบุรีรัมย์เขาเรียกป้าตาย
อ่า เอาป้าก็ได้ป้าก็ได้เอาป้า
ไม่มีใครเรียกซ้อนแล้วค่ะแก่แล้วนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนพวกเราก็เหมือนที่ไอซ์บอกนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะไหนไม่ว่าจะแพ้ชนะเสมอนะคะเราก็มีพวกคุณอยู่เคียงข้างขอบคุณทุกคนจากใจค่ะขอบคุณ
เออ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว ขอนิดนึงได้ไหมครับขอนิดนึงได้ไหมฮะผมพอดีผมจัดละครครับ
ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนนะคะ
เยี่ยมครับ
ช้างมีคำช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน คิดจะซื้ออะไรสนับสนุน สนับสนุน เอาไปไม่สนับสนุนแล้ว1 2 3
เยี่ยมมาก
คิดถึงอะไรให้ซื้อผลิตภัณฑ์ของ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
นี่คุณจ๋าเดี๋ยวก่อนผมขอยืมนักบอลไว้คนหนึ่งได้ไหมฮะพอดีผมจัดละคร
เออ
อยู่ช่องเจ็ดสี
ครับผม
ผมขอขโมยไปเล่นละครหน่อยได้ไหมครับขอขโมยไปเล่นละครหน่อยได้ไหมฮะ
ก็เป็นขวัญใจชาวบุรีรัมย์
2 ปี 2 ปี
โอ้โห
2-3 ปี
อ๋อ
2-3 ปีไม่ว่ากันใช่ไหมฮะ
ไม่อนุญาตไม่อนุญาต
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยขอบคุณมากครับ ขอบคุณป้าต่ายมากเลยนะฮะ
โอ้โหนี่หล่อ
อันนี้ป้ายเต็มปากนะฮะ
นะ
หล่อมากเลย
หล่อเนอะหล่อไหม